คลิปนี้หยิบมาพากย์เฉยๆไม่ได้มีเจตนาอะไร ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ รับชมกันให้สนุกนะครับผม เน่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 คิดตัวครั้งนี้คือเราจะทำอะไรต่อดีอะแล้วก็ออกเดินทางต่อไงเพื่อน แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนี่แหละ คือฉันคิดว่าเราน่าจะหาเทรนเนอร์สักคนหนึ่งนะ ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกเทรนเนอร์สำหรับเราเน่ะ
เฮ้ยนั่นมันเทรนเนอร์นี่นะคิโตคังเงะงั้นเราไปคุยกับเขาหน่อยไหม
ฉันบอกเลยว่ามันไม่ work แน่นอน
ขอโทษนะคุณเทรนเนอร์คุณเทรนเนอร์อยากได้เราไปเลี้ยงไหม
ภาษามนุษย์ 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 มนุษย์ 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 ฉันฟังพวกเขาไม่ออกเลยอ่ะโอ้ยใครมันจะไปฟังรู้เรื่องอะเนี่ย พูดไปแต่ภาษามนุษย์ภาษามนุษย์ฟังไม่รู้เรื่องเลย ก็จริงของนายอะนะปวดหัว เฮ้ยดูนั่นสิ ดูนั่นสินั่นมันเอเลสนี่ อะไรนะ ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ไหน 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 ช่วยผมด้วย ปุ่มเดินค้าง ช่วยด้วย มันเดินมาตรงนั้นมาได้สักพักแล้วนะ ว่าแต่ตัวครั้งนี้มันทำอะไรของมันอยู่อะนะฮะฉันคิดว่ามันเป็นระบบบั๊กอะนะ เดี๋ยวจะไปเคลียร์ให้รอแป๊บ เน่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 ดูซิว่าเราเจอใครไม่เอเลสดิ เอเลสไร้สมอง นี่ แกน่ะเป็นเทรนเนอร์จริงๆเหรอทำไมถึงไม่เลือกฉันตั้งแต่แรกนะฮะทำไม เฮ้ย โอ้ยไม่ไม่ไม่เด็กน้อย แกต้องสู้ฉันก่อนถึงจะจับฉันได้เหรอฮะ ต้องสู้กันก่อน
เสียงหลงเลย
เข้ามาเลยเลส
อ๋อไม่นะเราจะเจอแบบแกแล้วอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่อยากเจอจริงๆเลย
อ้าวนั่นมันไอเฮหางมีไฟนี่หว่านึกว่าใคร มึงอีกตัวละเรียกกูเฮหางไฟกูจะคิดตัวคังเยะเว้ย จะเรียกชื่อไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แกมันธาตุไฟฉันเป็นธาตุน้ำฉันได้ยังเขียนได้ชัดเจ้าหลังตุงเอ้ยเดี๋ยวฉันจะสอนให้เองโจมตีนั่นเห็นไหมเทรนเนอร์ฉันออกคำสั่งแล้ว แกไม่รอดแน่ เจอนี่หน่อยฟองน้ำปูด
ช้าสาดลมแป๊บ
ไอ้บ้าเอ้ยพ่นฟองน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้
ไอ้เลสท่าอื่นมันก็มีทำไมแกถึงไม่ใช้
ฮะ
โอ้ตาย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 ไม่รอดแน่ตายตายตายเลสช่วยกูหน่อยตายตายแน่เลสช่วยกูทีเลสไอ้เลสช่วยกูที
โอ้โห นายคิดตัวครั้งนี้นายโคตรเจ๋งเลยอะเรื่องเล็กน้อยน่ะ เฮ้ย รู้สึกเหมือนว่าฉันจะถูกจับแล้วล่ะเพื่อน ไปเลยโจมตี ฮะ อะไรนะ นั่นมันเพื่อนของฉันนะเลสฉันทำไม่ได้หรอกนะ โอ้ยร้อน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 โอ้ยตรงอย่างนี้ได้ทำอะไรเนี่ยเราเพื่อนกันนะ ร้อน มันจบแล้วล่ะเลสเอ๋ย ฮึบถ้าหากฉันไม่สอนแกแล้วก็แกคงไม่เข้าใจสินะ เตรียมตัวให้ดีเลยเลส
ไอ้ออกมาได้สักที เฮ้ยรอดสักทีเฮ้ยว่าแต่ไอ้ตัวข้างนี้ไอ้เลสล่ะ
มันหนีกลับบ้านไปแล้วล่ะ กลับบ้านเก่านะ
เป็นอิสระแล้วเราเรียบร้อยเธอเป็นอิสระแล้ว
ไม่มีทางอะเป็นไปไม่ได้หรอกตั้งแต่วันนี้ฉันจะเป็น Pokemon เทรนเนอร์ของพวกนายเอง ฉันจะเป็นเทรนเนอร์ให้กับแกเอง เข้าใจไหมฉันนี่แหละคือเทรนเนอร์ของพวกแก
ฮะอะไรนะนายเนี่ยนะ
ยังไงฉันก็ดีกว่าไอ้เล็กก็แล้วกันน่ะ ฉันเป็นเทรนเนอร์ให้นายได้ ฉันสามารถ support พวกนายได้
ฉันว่าตอนนี้เราทั้งสามตัวคนจะร่วมมือกันนะเป็นความคิดที่ดีนี่
งี้ งั้นฉันจะเป็นหัวหน้าของพวกนายแล้วกันนะ ฉันจะเป็นผู้นำของทีมนี้เอง ฉันนี่แหละคือผู้นำฉันจะพาพวกนายไปสู่โลกกว้างแห่งโลก Pokemon ใบนี้นายคิดเห็นยังไงกันบ้างล่ะทุกคนยอมรับใช่ไหม นายคิดว่าไงอ่ะโอเคงั้นฉันไม่ฟังคำตอบแล้วเอาละทุกคนตามฉันมาฉันจะเป็นผู้นำของทีมนี่เอง
มันอาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะ ฉันไม่รับประกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะนะ
และทั้ง3ตัวนั้นก็ได้ออกเดินทางกันต่อไป ในปลายทางข้างหน้าจะมีอะไรรอพวกเขาอยู่กันแน่ อ้าวก็อย่าลืมตามไปกด Subscribe ที่ channel ของต้นฉบับกันนะครับผม ตอนที่2ตอนที่1ก็มีนะผมพากเอาไว้แล้วหาดูกันได้เลย ยังมีต่อตอนต่อไปนะอย่าลืมติดตามกันล่ะ ขอบคุณที่รับชมครับ